ครั้งที่แล้วนะคะเราได้รู้จักกับ i ยกกำลัง n ไปแล้วนะคะ โดยที่ i ยกกำลัง n เนี่ยครูให้ท่องว่า1 2 3 4 แล้วก็อะไรนะคะ i ลบ1ลบ i แล้วก็1เหล่านี้นะคะ เป็นเศษที่เกิดจากการหารด้วยเลยค่ะ หารด้วย4นะคะ ดังนั้นนักเรียนอันนี้คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องท่องให้ได้นะคะทีนี้มาดูค่ะในเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะคะ complex number นะคะ จำนวนเชิงซ้อนนะคะ จะเขียนอยู่ในรูปของ a บวก bi นะคะ a บวก bi โดยที่ a ก็คือเลขที่มันไม่ติด i นะคะ เราจะเรียกมันว่าส่วนจริง หรือว่า real part นะคะ b ก็คือจำนวนที่มันติด i เนี่ย เราจะเรียกมันว่าส่วนจินตภาพนะคะ ในทำนองเดียวกันค่ะ การเขียนจำนวนเชิงซ้อนนะคะ นักเรียนสามารถเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือในรูปแบบของคู่อันดับนะคะ ถ้าเกิดตัวแรกนะคะ เราก็จะเขียนอยู่ในคู่อันดับ A B แบบนี้นะคะ ตัวแรกเราก็จะเรียกมันว่าน่าจะเป็นส่วนอะไรคะ ส่วนจริง ต่อมานะคะ B ก็คือคู่อันดับตัวหลังเนี่ยนะคะ เราจะเรียกมันว่าส่วนจินตภาพ หรือว่า imaginary part นะคะ ดังนั้นการเขียนจำนวนเชิงซ้อนนะคะ เขียนได้2แบบ เขียนในรูปของการบวกก็ได้นะคะ ก็คือ a บวก bi a ก็คือเลขที่มันไม่ติด i นะคะ ก็คือส่วนจริง b ก็คือเลขที่ติด i นะคะ ก็คือส่วนจินตภาพ ถ้าเขียนอยู่ในรูปคู่อันดับนะคะ คู่อันดับตัวแรกจะเป็นส่วนจริง คู่อันดับตัวหลังนะคะ จะเป็นส่วนจินตภาพนั่นเอง ทีนี้มาดูอันนี้ค่ะ จากคู่อันดับ A B นะคะ ถ้าเกิดว่า A เป็น0 หมายความว่ายังไง ถ้า A เป็น0นะคะ เราก็จะได้ว่า ถ้า A เป็น0เนี่ย มันก็จะเหลือเฉพาะส่วนอะไรเท่านั้นคะ ส่วนจินตภาพใช่ไหมคะ เราจะเรียกจำนวนเนี้ยค่ะ ว่าจำนวนจินตภาพ ส่วน B ถ้าเกิดว่า B เป็น0ใช่ไหมคะ อันเนี้ยมันคือส่วนจริงใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่มีจำนวนจินตภาพนะคะ จำนวนเนี้ยค่ะ เราจะเรียกมันว่าจำนวนจริง เราจะเรียก A ว่าจำนวนจริง โอเค ต่อมานะคะ เรารู้จักกับส่วนจริงกับส่วนจินตภาพไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการบวกลบจำนวนเชิงซ้อนนะคะ วันนี้เรื่องที่จะเรียนก็คือการบวกลบจำนวนเชิงซ้อนก่อนเลยนะคะ มาดู การบวกลบจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ถ้าเกิดเขียนอยู่ในรูปของ a บวก bi นะคะ A บวก bi อันนี้ก็จะเป็น C บวกกับอะไรนะ di นะคะหลักการนะคะก็คือเอาส่วนจริงมาบวกกันนะคะส่วนจริงของตัวแรกเนี่ยก็คือ A ส่วนจริงของจำนวนหลังก็คือ C ใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เอา A มาบวกกับ C นะคะ A บวก C นะคะแล้วก็บวกกับส่วนจินตภาพบวกกันนะคะ ส่วนจินตภาพบวกกันส่วนจินตภาพของตัวแรกก็คือใครคะ B บวกกับส่วนจินตภาพของจำนวนหลังก็คือ B dog นะคะ แล้วก็ติด I ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นในรูปของคู่อันดับมั่งค่ะก็เอาคู่อันดับตัวแรกนะคะมาบวกกัน คู่อันดับตัวแรก คู่หน้านะคะ A บวกอะไรคะ A บวก C แล้วตัวหลังมาบวกกันก็คือ B บวกใครคะ บวก D แบบนี้นะคะ ดังนั้นส่วนจริงบวกส่วนจริงนะคะส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ในรูปของจำนวนที่ติด i นะคะก็ต้องมี i ด้วยนะคู่อันดับนะคะก็คือตัวแรกบวกกันแล้วก็ตัวหลังบวกกันนะคะ ทีนี้มาดูคุณสมบัติของจำนวนเชิงซ้อนนะคะสมบัติของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยก็คือ1มีสมบัติปิดคำว่าสมบัติปิดคืออะไรจำนวนเชิงซ้อนบวกจำนวนเชิงซ้อนนะคะจะได้จำนวนเชิงซ้อนก็คือมันไม่ได้ไปเป็นจำนวนอื่นนะคะต่อมาสลับที่ก็คือ ถ้าเกิดว่า z1 บวก z2 หรือว่า z2 บวก z1 ก็ได้เนาะสลับที่กันบวกต่อมาเป็นกลุ่มตอนแรกนะคะ z1 บวกกับ z2 ใช่ไหมคะเราสามารถเอา z1 เอา z2 บวกกับ z3 ก็ได้แล้วค่อยมาบวกกับ z1 นะคะ มาดูเอกลักษณ์นะคะเอกลักษณ์มันก็คล้ายๆกับเรื่องจำนวนจริงเอกลักษณ์การบวกนะคะเอกลักษณ์การบวกก็คือใครศูนย์นะคะในทำนองเดียวกันค่ะในเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะคะเอกลักษณ์การบวกเนี่ยก็คือ0 0นะคะหรือว่า A ก็คือ0 B ก็คือ0นั่นเองนะคะ ต่อมา invert นักเรียน invert จำง่ายๆนะคะ invert ก็คือจำนวนตรงข้ามนั่นเอง invert นะคะคือจำนวนตรงข้ามเนาะดังนั้น invert เนี่ยก็คือการใส่ลบเข้าไปทั้งกับส่วนจริงแล้วก็ส่วนจินตภาพนั่นเองนะคะ invert เนี่ย invert การบวกนะคะก็คือการเอา invert เนี่ยมาบวกกับตัวมันเองนะคะบวกกันแล้วจะได้เท่ากับ0ก็คือเอกลักษณ์นั่นเอง ต่อมา ทีนี้มาเริ่มทำกันเลยนะคะมาดู ข้อแรกนะคะ หน้าอะไรเนี่ยหน้า5เนาะเดี๋ยววันนี้เรียนเรื่องการบวกลบจำนวนเชิงซ้อนก่อนนะคะ ข้อ 5 นะคะมาดูแบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ ในชีทของนักเรียนมันน่าจะจางนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีชีทนะคะ หรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ ก็มารับชีทไปนะคะ แล้วก็ตามให้ทันเนาะ ทีนี้มาดูนะคะ ให้บอกส่วนจริงกับส่วนจินตภาพนะคะ ส่วนจริง มาดูส่วนจริงนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะเนี่ยเลขก็คือเลขที่มันไม่ติด i เนาะส่วนจริงก็คือใครส่วนจริงก็คือ3ส่วนจินตภาพก็คือ4โอเคนะคะ ต่อมาอันนี้บ้าง อันนี้นะคะ ส่วนจริงคือใครคะ ส่วนจริงคือ4แล้วส่วนจินตภาพคือใครคะ ลบอะไร ลบ3นะคะ ทำให้ดูข้อ1ข้อ2ข้อ6แล้วก็ข้อ10ข้อ6นะเรียน ข้อ6ส่วนจริง ถามว่าข้อ6เนี่ยส่วนจริงมีส่วนจริงไหม ไม่มี เพราะว่ามันเป็นจำนวนที่ติด i อย่างเดียวใช่ไหมคะ ดังนั้นส่วนจริงก็จะเป็น0ส่วนจินตภาพก็จะเป็นลบ5ดูข้อ10บ้าง ข้อ10นักเรียนเป็น square root ก็เหมือนกัน จำนวนที่มันไม่ติด i นะคะ ก็เรียกมันว่าส่วนจริงเนาะ ดังนั้นอันนี้ลบ2 รูท2เป็นส่วนจริง ต่อมาส่วนจินตภาพคือลบ3รูท3เป็นส่วนจินตภาพนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะคะ c ทำให้ดูอีกหนึ่งข้อละกันลบ4นะเรียนลบ4ก็คือส่วนจริงก็เท่ากับใครนะลบ4ส่วนจินตภาพมีจำนวนที่ติด i ไหมไม่มี ถ้าไม่มีจำนวนที่ติด i ก็แปลว่าส่วนที่ติด i เป็น0นั่นเอง โอเคนะคะ ดังนั้นแยกส่วนจริงกับส่วนจินตภาพให้ออกนะคะ ต่อมามาดูอันนี้บ้าง การหาผลบวกของจำนวนเชิงซ้อนนะคะทำให้ดู ข้อ 1 6 7 10แล้วก็13 เริ่มทำเป็นการบวกลบจำนวนเชิงซ้อนนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ ส่วนจริงบวกส่วนจริง ส่วนจินตภาพก็บวกส่วนจินตภาพนะคะมาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากอันนี้นะคะ ส่วนจริง3บวก5ใช่ไหมคะครูก็เขียนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกๆนะคะครูจะเขียนละเอียดเนาะ แต่เดี๋ยวสักพักนึงอาจจะลดขั้นตอนบางขั้นตอนลงนะคะ3บวก5เอาส่วนจริงมาบวกกันแล้วก็บวกกับส่วนจินตภาพ ส่วนจินตภาพก็คือใครคะ4บวก 2i ก็จะเท่ากับส่วนจริงบวกกันค่ะ3บวก5เป็น8บวกกับ4บวก2เป็น6อย่าลืม i ด้วยนะ ต่อมาดูข้อ6นะคะ ข้อ6นักเรียน ถ้าเกิดอยู่ในรูปของคู่อันดับ อยู่ในรูปของคู่อันดับก็คือ คู่อันดับตัวหน้านะคะ บวกกัน แล้วก็เอาคู่อันดับตัวหลังมาบวกกันเนาะ คู่อันดับตัวหน้าก็คือใคร 3กับใคร3กับ5ดังนั้นเอา3มาบวกก็กลายเป็น3ลบ5เนาะ โอ้ย ต่อมา ส่วน คู่อันดับตัวหลังก็คือ ลบ10บวกกับใครบวก4คู่อันดับตัวหน้าบวกกัน3ลบ5ก็เหลือลบ2ตัวหลังนะคะ ตัวหลังก็จะเหลือลบ6ต่อมา ลองข้อ7อีกข้อหนึ่งนะคะ คู่อันดับตัวหน้าคือใคร5ลบ5ต่อมาคู่อันดับตัวหลังก็คือ6ลบเลยคะ6ลบ6เนาะได้เป็น0 0นะคะ ต่อมาดูข้อ10บ้าง ทีนี้ข้อ10มันเป็นการลบนะคะนักเรียน ดังนั้นนักเรียนอ่านดู ก่อนหน้านี้นะคะ เวลาครูเขียนครูก็จะเอา3บวก5แบบนี้ใช่ไหมคะได้3บวก5แต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้เป็น3บวกกับลบ5 3บวกกับลบ5ก็เลยได้3ลบ5อันนี้ก็เหมือนกัน5บวกกับลบ5ก็เลยได้5ลบ5นะคะ แต่ทีนี้พอมาเป็นจำนวนที่ติดลบนะคะ ก็5ลบ11นั่นเอง อันนี้เป็นแบบ i เนาะ5ลบ11นะคะ แล้วก็บวกกับ6นักเรียนดูนี้6ลบกับลบ2นะ ลบกับลบ2แล้วก็อย่าลืมติด i ด้วย ดังนั้นนะคะ นักเรียนเวลาบวกเนี่ยครูอาจจะค่อนข้างไม่ห่วงเท่าไหร่ แต่เวลาลบนะคะ นักเรียนต้องตั้งสติดีๆนะ ว่า เอ้ย เขาให้อะไรมานะคะ ดูนะ 5 ลบ 11 ใช่ไหมคะ 6 ลบกับใคร ลบ2 6 ลบกับลบ2นะคะ ดังนั้นหลายครั้งเลยที่เวลาครูเห็นนะคะ ถ้าเป็นโจทย์ที่เป็นในเรื่องของการติดลบซ้อนกันเนี่ยนักเรียนอาจจะมีบางคนเนาะที่สับสนนะคะ5ลบ11เหลือลบ6นะคะ อันนี้ลบติดกันกลายเป็นบวกนะคะ6บวก2ได้8ก็กลายเป็นบวก 8i ต่อมาลองทำอีกข้อหนึ่งอันนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นคู่อันดับบ้าง คู่อันดับก็คือ เอา2 2ลบกับใคร2ลบกับลบ3นะคะ แล้วต่อมาส่วนจินตภาพก็ลบ8ลบกับใครลบ5ลบติดกันเปลี่ยนเป็นบวกได้2บวก3เท่ากับ5คู่อันดับตัวหลังล่ะลบ8ลบ15ก็เท่ากับลบ13แล้วถ้าเกิดว่าเป็น3จำนวนนะคะนักเรียน3จำนวน3จำนวนก็เอาส่วนจริงมาบวกกันเนาะดังนั้นเอาลบ5บวก7ใช่ไหมลบ5บวก7แล้วก็ลบกับใครลบ5ต่อมาส่วนจินตภาพบ้าง4 4บวกลบอะไรเนี่ยลบ8แล้วก็ลบกับใครลบกับ10แล้วเราก็บวกลบกันนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้เรียนเรื่องการบวกลบจำนวนเชิงซ้อนไปก่อนเนาะดังนั้นนะคะสิ่งที่ได้ไปในวันนี้ก็คืออะไรบ้างก็คือ1นะคะแยกส่วนจริงกับส่วนจินตภาพให้ออกนะคะถ้าเกิดเป็นในรูปของจำนวนที่ติด i ส่วนจริงก็คือจำนวนที่ไม่ติด i นั่นเองส่วนจินตภาพก็คือจำนวนที่ติด i เนาะแยกให้ออกนะคะถ้าเกิดว่าจำนวนถ้าเกิดว่ามันไม่มีส่วนจินตภาพหรือว่าส่วนจินตภาพเป็นศูนย์เราจะเรียกจำนวนนั้นว่าจำนวนจริงแต่ถ้าเกิดว่าจำนวนนะคะที่ส่วนจำนวนจริงเป็นศูนย์นะคะเราจะเรียกจำนวนนั้นว่าจำนวนจินตภาพนะการบวกลบจำนวนเชิงซ้อนนะคะก็คือเอาจำนวนที่มันเป็นจำนวนจริงเนี่ยส่วนจริงมาบวกกันเนาะแล้วก็ส่วนจินตภาพนะคะมาบวกกันนั่นเองการลบนะคะตั้งสติดีๆเนาะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะคะให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็อย่าลืมส่งมานะคะวันนี้ครูไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ